ครับเราจะมาเปิดสร้างรายได้ YouTube ปี สองพันยี่สิบ กันนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเดี๋ยวให้เพื่อนๆจิ้มเข้าไปที่ Google Chrome ได้เลยนะครับ อ่าพอโชว์หน้านี้เราก็มาพิมพ์คำว่า YouTube Studio นะครับ พิมพ์ในหน้า Google Chrome นะ อ่า YouTube Studio แล้วก็จิ้มเข้าไปเลยครับ พอจิ้มเข้าไปแล้วก็จะโชว์หน้านี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะจิ้มที่รูปอักษรตัว S นะครับ อ่าก็ใครที่ผ่านเกณฑ์แล้วก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมานะครับ ผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน แล้วก็ชั่วโมงในการรับชมแบบสาธารณะ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เขาจะมีปุ่ม เข้าร่วมข้างล่างนะครับ อ่าจิ้มเข้าไปได้เลยครับ พอจิ้มเข้าไปแล้วก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมานะครับ เราก็จะมาดูข้อที่หนึ่งกัน เขาให้อ่านข้อกำหนดของโปรแกรม partner นะครับ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไร ก็แค่อ่านแล้วก็ยอมรับเฉยๆ อ่าเริ่มเลย ทุกคนลองไปอ่านดูนะครับ อันนี้ผมอ่านละเอียดแล้วนะ อ่าพออ่านเสร็จแล้วกดช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะครับ ให้เป็นลูกศร จากนั้นก็กดยอมรับข้อกำหนดนะครับ มุมขวาด้านล่างนะ อ่าตืดมันก็จะวิ่งไปแล้วก็ตรงที่เป็น ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้างบนมันจะขึ้นเป็นสีเขียวว่าเสร็จสมบูรณ์ พอขึ้นเสร็จสมบูรณ์แล้วเราก็มาเริ่มข้อที่สองกันได้เลย ช่องนี้เขาบอกว่าคุณต้องมีบัญชี Adsense เพื่อสร้างรายได้และรับเงินนะครับ เขาถามว่าคุณมีบัญชี Adsense อยู่แล้วใช่ไหม เราจิ้มที่ตัวเลือกนะครับเพื่อนๆ ตัวเล็กๆข้างล่างอ่ะ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับเพื่อนๆว่าเรามีบัญชี Adsense อยู่แล้ว หรือว่าเราไม่มีบัญชี Adsense ที่ใช้งานอยู่นะครับ หรือว่า เราไม่ทราบ อันนี้ผมจะเลือกที่ฉันไม่ทราบนะครับ เพื่อนๆ กดเข้าไปเลย พอกดแล้วก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมานะครับ เราก็เลือกที่อีเมลของเรานะครับ ข้างบนนะ ที่มีรูปช่องของเราอ่ะ จากนั้นก็จะโชว์หน้านี้ อันนี้เราเลือกข้อข้างบนเลย แล้วก็เลือกภาษาไทย เลื่อนหาภาษาไทยข้างล่างนะครับ จะอยู่ลึกหน่อย เจอแล้ว อันนี้ก็อ่านแล้วก็ยอมรับเหมือนเดิม แล้วก็กดสร้างบัญชีได้เลย ซึ่งก็จะย้ายมาหน้านี้นะครับ แล้วก็กดเริ่มต้นใช้งานนะครับ ตรงนี้ อ่าพอกดเริ่มต้นใช้งานแล้วเขาก็จะให้เรากรอกชื่อที่อยู่นะครับ ต่างๆของเรานะ กรอกชื่อที่อยู่ให้ละเอียดนะครับ กรอกเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆกรอกเรียบร้อยแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับ ตรงตัวเล็กๆด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับ พอกดส่งก็จะกลับมาหน้านี้นะครับ ข้อที่สองก็จะดำเนินการอยู่ อ่า ขึ้นเสร็จสมบูรณ์แล้วข้อที่สามไม่ต้องทำอะไรนะครับ เดี๋ยว Google Adsense เขาจะจัดการเองนะครับ เราก็รออนุมัติอย่างเดียวนะครับ ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ